สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยลาวนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับ ก็จะเป็นนะครับในที่ในหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับในสูตรนี้สูตรนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ เกือบจะไม่ได้ลงให้แล้วสูตรนี้เพราะว่ามันหลุดหลายงวดนะครับเนาะอ่ะทั้งสอง สองแล้วก็สาม สองเลยนะครับ ส่วนในชุดสรุปนะครับ ชุดสรุปนี้ก็ท่านไหนเป็นแฟนๆ เอฟ ซี ตัวยงนะฮะก็ให้สองตัวเดียวนะครับสองก็เด้งบนล่างเลยนะครับ แต่เสียดายนะครับ ผมตัดสอง สองออกไปนะครับเนาะอืมนะครับไม่มีสอง สองนะครับเสียดายสามตัวเนาะเออนะครับน่าจะเป็นสอง สาม สี่ออกสอง สาม สี่ไปเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับมาดูรอดูในชุดสรุปแล้วกันนะครับ มาดูในสูตรคลิปนี้มาดูในสูตรนี้นะครับ สูตรสองตัวหกชุดนะครับ แล้วก็จะเป็นในที่ในสูตรเลขวิ่งนะครับ แล้วก็สูตรสองตัวแปดชุดนะครับนะครับ แล้วก็จะเป็นในสูตรนี้อ่าสูตรนี้คำนวณไว้แล้วนะครับ ก็แสดงว่าในคลิปนี้จะมาดูอ่าสี่สูตรนะครับสี่สูตรอ่านะฮะเอาสูตรสูตรเลขวิ่งตัวเดียวก่อนเลยนะครับ สูตรเลขวิ่งตัวเดียว ไม่มีเลขใกล้เคียงเลยนะครับห้าก็ไม่มีเจ็ดก็ไม่มานะครับเนาะให้หกมาซ้ำกันนะครับ เพราะว่าหกมันหมดแล้วนะครับหกกับแปดผลออกสี่นะครับสี่ สาม สอง สอง สาม สองนะครับ มาดูวิธีการคำนวณเลยนะครับ สูตรเลขวิ่งตัวเดียวก็ถือว่าเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปนะครับ ใช้มาก็หลายงวดแล้วนะครับเนาะสูตรเลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยนะครับอ่ะมาดูวิธีการคำนวณของในสูตรนี้กันเลยนะครับเนาะก็จะเอาผลนะครับในงวดที่แล้ว ก็จะเป็นนะครับในที่ในสี่ สาม สี่ สาม สอง สองบ่แม่นสิออกเลขเบิ้ลอีกครับวันศุกร์นี่เนาะก่อนหวยไทยสิออกต้องเบิ้ลนะครับเนาะ <laughs> อ่ะสูตรนี้ก็คือนำในหลักแสนนะครับ หลักแสนคูณด้วยเลขคงที่ห้าเด้อนะฮะแล้วก็หลักพันคูณด้วยสองร้อยคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับสี่ ห้าเป็นยี่สิบนะครับสอง สองเป็นสี่นะครับสอง เก้าเป็นสิบแปดนะฮะก็จับบวกกันสี่บวกกับแปดเป็นสิบสองได้สอง สองจะมาหรือเปล่านะครับเหมือนในงวดที่แล้วเนี่ยเนาะหกมันมาแล้วเนี่ยให้หกมาอีกสองมาแล้วเนี่ยให้สองมาอีกแต่ก็ไม่แน่นะครับเนาะอ่ะนะครับสองจะมาอีกหรือเปล่าสูตรนี้ให้วิ่งตัวเดียวก็คือสองนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรนะครับสูตรแปดคู่แปดชุดนะครับเนาะอ่าสูตรนี้ก็งวดที่แล้วตัวเด่นปกติเนี่ยเด่นสี่ตัวตัวนี้มันต้องมาสักตัวแต่ในงวดนี้ไม่มีเลยนะครับเนาะเออนะฮะอ่ะถ้างวดนี้ไม่มานี่ก็ก็คงไม่ช้าแล้วเนาะนะครับเนาะอ่า สี่ สามนะครับสอง สอง สาม สองเนาะ สูตรใหม่ก็เยอะอยู่นะครับเนาะ บางสูตรสูตรใหม่ยังไม่ได้ลงให้ก็มีนะครับเนาะอ่ะมาหาในที่ในสูตรนี้กันนะครับ นี่เลยนะครับวิธีการคำนวณของสูตรเป็นสูตรเก่าเลยนะครับสูตรเดิมแต่ละสูตรก็ใช้มาก็หลายงวดแล้วนะครับนำผลงวดที่แล้วนะครับเป็นสี่ สาม นะฮะสอง สอง สาม สอง สี่ สาม สอง สอง สาม สองนะครับก็คือเราจะนำนะครับในที่ในหลักหมื่นนะฮะคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับในหลักสิบคูณสองหน่วยก็จะคูณสองนะครับ สาม เก้า เก้า สาม สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ สาม สองเป็นหกเนาะอ่าสอง สอง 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 สองเป็นสี่นะฮะ ก็จับบวกกันตรงนี้นะครับก็จะเป็นหกบวกกับสี่นะก็เหลือเจ็ดนะครับหกบวกกับสี่เป็นศูนย์เนาะเหลือเจ็ดก็จะเป็นเจ็ด อ่าเพิ่มแต้มนะครับจากเจ็ดเป็นแปดได้แล้วครับในหลักสิบนะครับ ต่อมาในหลักหน่วยนะครับเราจะนำในหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับเนาะสี่ เก้านะครับสี่คูณเก้าเป็นสามสิบหก นะครับก็จะนำหกตัวนี้นะครับนำไป นะครับเพิ่มแต้มนะจากหกเป็นเจ็ดนะครับลดมาก็จะเป็นในที่ในห้าแล้วก็จะเป็นในที่ในสี่ นะครับก็จะได้นะครับในที่ในชุดนี้แล้วนะครับในแปดชุดนะฮะในสูตรนี้งวดที่แล้วไม่เข้างวดนี้ก็ขอให้เข้าขอให้มาแล้วกันนะครับเป็นเด่นเจ็ดนะฮะแล้วก็แปด ก็จะเป็นในที่ในสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับสำหรับในที่ใน งวดนี้นะครับอืมเจ็ดกับแปดรู้รู้รู้สึกว่าจะชนหลายงวดเลยนะครับ เรามาดูในสูตรที่เข้ากันเลยนะครับสูตรที่เข้า อืมนะครับ สูตรที่เข้าเนาะเข้าสักทีนะสูตรนี้นะครับ หัวตะเข่านะครับสี่ สามนะฮะสอง สอง สาม สอง เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับหกคู่เท่านั้นนะครับใครนำสูตรนี้ไปจับก็ยินดีด้วยนะฮะมาทั้งสอง สอง สาม สอง สอง สามอ่ะอยู่นี่นี่เลย นะครับนี่แหละนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะอ่ะมาดูกันต่อนะครับเราจะหาในตัวเด่นสองตัวกันก่อนนะครับเด่นสองตัว สองตัวตรงนี้ก็ถือว่าเลขเด่นนี่ก็เข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนาะก็คือนำสี่เลขคงที่สี่ไปบวกกับหลักหน่วยเนี่ย จับบวกแบบนี้ย้อนไปก็ถือว่าเข้าบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับก็มีแค่ในงวดนี้เนาะวันที่ห้าเนี่ยที่ไม่เข้านะฮะก็หลังจากนั้นก็นี่มาสองมาทั้งสามทั้งสอง รอบนี้สองบวกกับสี่ก็จะเป็นหกอืมหกจะมาอีกไหมเนี่ยเมื่องวดที่แล้วไม่มานะฮะ หกอ่า เพิ่ม สี่ ห้า หก สอง สาม สองเออทำไมลดแต้มเนี่ย ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองมันต้องสอง สาม ทำไมผมลดแต้มเนี่ยเนาะมันต้องเพิ่มแต้มนี่นะครับเนาะเออนะฮะหรือว่ามันจะมาลดแต้มแล้วอะลดกันลดนะครับเนาะ แรกๆก็เพิ่มนะฮะหลังๆมาลดแล้วนะครับห้ากับหกนะครับในเด่นสองตัวนะครับมาหนึ่งตัวสูตรนี้หกคู่เท่านั้นนะครับส่วนตัวที่มาจับเลยนำหลักพันบวกด้วยเลขคงที่เก้านะครับ สองบวกเก้านะครับเป็นสิบเอ็ดนะใส่หนึ่ง แล้วก็นำในที่ในเลขคงที่สี่นะครับบวกในหลักสิบนะครับสี่บวกกับสามก็จะเป็นเจ็ดนะครับ เป็นเจ็ด ก็เพิ่มแต้มนะครับจากเจ็ดก็จะได้ในที่ในแปดนะครับเจ็ดกับแปดได้หกชุดนี้นะครับใครชอบนำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับแต่ในงวดนี้รู้สึกว่าหก เจ็ด แปดนี่เลขสูงๆเนาะเพราะว่างวดที่แล้วเลขต่ำๆนะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับทั้ง ทั้งสี่สูตรนะครับสูตรนี้อ่ะงวดที่แล้วเข้าบนล่างงวดนี้จะเข้าต่อไหมนะครับแล้วก็ในสูตรสองตัวอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้แปดคู่นะครับจับไปเจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดนะครับหรือจะไปในที่ในแปด สี่ แปด ห้า แปด หกนะครับแล้วก็ในที่ในแปด เจ็ดนะครับเนาะแล้วก็ในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะฮะสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับซึ่งงวดที่แล้วให้ไป หกนะครับไม่มานะให้หกมาสองงวดติดๆเลยนะฮะก็ให้หกมาอีกก็ไม่เข้านะฮะล่าสุดก็ให้มาในที่ในสอง นะครับสำหรับในงวดของวันที่สิบห้านะฮะก่อนหวยไทยจะออกก็ขอให้โชคดีนะครับกับหวยลาวแล้วกันแล้วก็สูตรสองตัวอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้ถ้างวดนี้ไม่เข้านี่ก็คงจะไม่ลงแล้วนะครับเนาะอืมในตำแหน่งเด่น สี่ ตัวเนี้ยนะครับปกติมันต้องเข้าเนาะ งวดที่แล้วหนึ่ง สี่ เจ็ด ห้าเนี่ยไม่มีสักตัวเลยนะครับเนาะ งวดนี้แปด สอง หก ศูนย์เนี่ย ต้องมีสักตัวนะครับสี่ตัวไม่มาสักตัวนี่ก็คงไม่ใช้สูตรนี้แล้วนะครับมีสูตรใหม่นะครับเนาะเออมีสูตรใหม่ที่ไม่ได้ลงให้ก็มีนะครับเนาะอ่ะสูตรไหนที่ไม่เข้าก็จะไม่ลงให้นะครับสูตรไหนเข้าก็ลงต่อเนื่องกันนะครับเนาะบางสูตรก็อาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างแต่ถ้าสูตรไหนหลุดไป สี่ ห้า งวดติดเนี่ยไม่เข้าตัวเด็ดเลยเนี่ยก็คงต้องเปลี่ยนในสูตรใหม่นะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะอ่ะหรือท่านไหนรอในชุดสรุปนะครับก็รอติดตามได้นะครับสลับในที่ในคลิปถัดไปแล้วกันคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับขอให้ทุกทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ